น้ำสองนั้นแม่นน้ำดื่มเฮากิน ขอให้ยินดีหาใส่เติมเต็มไว้ ฮักษาไหหรือหม้อถึงอ้อมอูแอ่ง อย่าให้แมงง่องแง่งลงเล่นแอ่งกิน ขัดไหให้เกลี้ยง อย่าให้เกิดมีไค เบิ่งให้ใสซ่อนแล่นแอ่งกินดูเกลี้ยง อย่าให้มีกะหลินเมี่ยงสนิมไคใต้ก้นแอ่ง อย่าให้น้ำขอดแห้งแลงเช้าให้เกยขน หาบซาคุเด้อสาวเอ้ย